วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่หุ้นปิโตรเคมี 2 ตัวหลักๆ ที่หลายคนสนใจก็คือ PTTGC PTT Global Chemical กับ IVL Indorama Ventures ครับผม
ปี 67 หรือ 24F เนี่ย PTTGC อยู่ที่ประมาณ 3%ค่ะ แล้วคาดว่าจะขยับเป็น 4%ในปี 68 หรือ 25F ส่วน IVL ตัวเลขคาดการณ์ ROE ปี 67 อยู่ที่ 6%แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มเป็น 9%ในปี 68 ค่ะ
อ๋อ ดูเผินๆ เหมือน IVL จะมี ROE ที่สูงกว่าในช่วงที่คาดการณ์ไว้นี้ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าธุรกิจที่มันอิงกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์เยอะๆ แล้วก็spread แบบนี้เนี่ย ตัวเลขพวกนี้มันแกว่งได้เยอะจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ ความผันผวนของราคาน้ำมันดิบเนี่ย มันกระทบต้นทุนวัตถุดิบหลักอย่างแนปท่าเต็มๆเลย แล้วมันก็ส่งผลต่อราคาขายผลิตภัณฑ์ปลายทางด้วยทำให้ทั้ง GPM แม้เราจะไม่มีตัวเลขเทียบกันตรงๆนะคะ แล้วก็ ROE ของบริษัทกลุ่มนี้เนี่ย มันเหวี่ยงขึ้นลงได้เยอะมากในแต่ละช่วงเวลา เพราะฉะนั้นการมองแค่ตัวเลขสั้นๆ อาจจะไม่พอค่ะ ต้องดูแนวโน้มยาวๆ แล้วก็กลยุทธ์ของบริษัทควบคู่กันไปด้วยเสมอนะคะ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ